เดี๋ยว สวัสดีค่ะป้าเดือนมาซื้ออั่นแนวรีดผ้า แนวรีดผ้าพังเลยซื้อแนวรีดผ้าไปเนาะค่ะเนาะอยู่ตลาดราชวัตร ได้ของแล้วมาซื้อของก็สิกลับบ้าน อันนี้ให้เบิ่งตลาดราชวัตรเด้อค่ะเด้อ นี่ตลาดราชวัตรเนาะค่ะเนาะ พุ่นก็ทางพุ่นตลาดราชวัตรทางพุ่นก็ตลาดราชวัตรเข้าไปทางในพู้นก็แม่นบ่ สิให้เบิ่งตลาดราชวัตรทางป้าเดือนย่างเข้ามาพุ่น นี่ตลาดราชวัตรเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ตลาดราชวัตร ฝั่งนี้แม่นเบิด ยาวไปพู้นนะ คันมาแล้วได้เบิดซุแนวจั่งซี้จั่งแม่นดีใจแรงซะเนาะได้ครบที่เขาสั่งเนาะ ได้เบิดซุแนวเลยบัดนี้ เออบัดใดแต่ตลาดราชวัตรมีเบิดซุแนวเนาะยายบ่รู้จักยายหัวแต่รู้ บัดรุ่นยายสิมานี่ล่ะยายบ่ไปบิ๊กซีดอก เขาขายของอยู่ของกินของใช้ไม้สอยเบิดซุซุแนวมีให้ เขากำลังก่อสร้างอิหยังเนาะเนาะ กลับไปสิไปอั่นผัดข้าวให้น้องกินได้บอกให้น้องท่าอยู่เด้อป้าเดือนไปตลาดจักคราวก่อน เดี๋ยวป้าเดือนสิกลับมาผัดข้าวอืมให้กินว่าซั่นดอก ผัด ให้เบิ่งทางหลัง สถานีสามเสน นี่ทางรถไฟเด้อค่ะเด้อทางรถไฟยาวไปพู้น ลมแรงคักแรงแหน่ สถานีสามเสน สถานีรถไฟสามเสน ตลาดเขาเริ่มลงแล้วตลาดหลังรถไฟเนาะโอ้ย ของกินหลายหลาย เขาเริ่มมาขายแล้ว เขาเริ่มตั้งตลาดแล้ว นี่ตลาดทางรถไฟ เลี้ยวหน้ากองทัพบก ฟังทางที่กองทัพบกเด้อค่ะเด้อ อันนี้ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้โรงพยาบาลวิไสยุทธ
บอนจะซื้อไปดีดให้ขายผู้ใดพี่
เจ้าของบ้านเขาอะไรน้องเจ้าของบ้านเขา
บอกเอา คนก็บ่ค่อยเลยมาอยู่
หาห้องหามาให้ใส่
บอก
เขายานห้อง
โอ้เออดีละล่ะมันจังบ่เหงาพี่เอ้ย เจ้าเจ้าบ่นี่แหละอันเฮ็ดให้บ่เหงาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังสิเหงา
รถจอดติดไฟแดงสิรถหยัง รถสิเลี้ยว รถเลี้ยวเข้าถนนพระรามหก เลี้ยวเข้าถนนพระรามหกแล้ว อันนี้หอดาราศาสตร์เด้อค่ะเด้อนี่หอดาราศาสตร์ ไปพุ่นจั่งค่อยเป็นโรงเรียนสามเสน ยาวไปพู้น อันนี้ทางเลี้ยวสิเข้าหมู่บ้านพิบูลวัฒนาแล้ว เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสอันนั้นหอดาราศาสตร์ ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่มาให้กำลังใจป้าเดือนป้าเดือนก็สิ ไปฮอดไปถึง ช้าไวก็อย่าว่ากันขอบคุณหลายๆ อันนี้ข้ามสะพานเด้อค่ะเด้อ อันนี้คลองประปา คลองประปา คลองประปา สิเข้าหมู่บ้านแล้ว สวัสดีค่ะ